เมื่อวานได้ดูบอลไหมครับ ทำไมถึงไม่เลือกนักเตะฟอร์มดีๆก็ไม่รู้นะเดี๋ยวนี้ใช้แต่เด็กเส้นเฮ้ยบอกเลยถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงวงการฟุตบอลจบเห่แน่แมตช์เมื่อวานก็แอบหวังว่าจะชนะเฮ้ยแต่โค้ชก็ดันเล่นแผนอะไรก็ไม่รู้ ปรากฏว่าครึ่งแรกนะ control บอลกับส่งบอลไม่ได้เรื่องเลยเฮ้ย คุณพักอยู่แถวนี้เหรอ
กฎหมายเหมือนน้ำใสสะอาด ความยุติธรรมเหมือนน้ำเน่า กฎหมายเหมือนน้ำใสสะอาด ความยุติธรรมเหมือนน้ำเน่า
คุณพูดว่าอะไรนะครับ โอ้บ่นอะไรของเขานะขนลุกชะมัดเลย
กฎหมายเหมือนน้ำใสสะอาด ความยุติธรรมเหมือนน้ำเน่า
มาถึงแล้วครับ คุณมาดูอะไรที่นี่ครับเนี่ย ถ้าจะไปรถไฟใต้ดินหรือทางเข้าคุณก็ใช้ลิฟต์ตรงนั้นนะครับ
กฎหมายเหมือนน้ำใสสะอาด แต่ความยุติธรรมนั้นก็เหมือนน้ำเน่า
อะไรนะ คุณว่าอะไรนะ เฮ้อ
안녕하세요
ซีรีส์พากย์ไทยมาไวสุดที่วิว กดเลย
และอย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
กดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะ